นี่มาทำอะไรคะแคมูลคะ
คือป้าป้าพาเขาท้าเรามาระยะหนึ่งแล้วว่าให้อ่านบทกลอนที่เป็นรอเรือ ทีนี้อ่าเราก็ยังไม่ได้ทำเลย ติดปีใหม่
เรือ
รอเรือ
เล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกระดก
รอเรือ
เราเรา
เรือ
เรา
เยอะเยอะไป
รับ รง เรียก
ป้าป้าเยอะไปค่ะ
เรา ไหนลองสิคะ
เรียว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 
เจอแล้วค่ะ รอเรือและลอลิงกาบยานีสิบเอ็ด
เฮ้ยกับยานี
อะไร
ชื่อนี้คุ้นมากอะ
เคยเรียนไงคะวิชาภาษาไทยตอนเด็กๆต้องแต่งกลอน
คืออะไรคะกับยานี
มันจะมีแบบโคลงสี่สุภาพกาบยานีสิบเอ็ดอะไรเงี้ย มันมีหลายๆอย่างไงป้าจำได้ไหม
โอ้
ป้าลืมแล้วเนาะ น้องพิมอ่านอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณแม่อ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อน
เดี๋ยวนี้สิต้องมีการท้าแคมุน
หรือว่าไม่ต้องอ่านให้ฟัง
ถ้าอ่านแคมุนอ่านให้ฟังก่อนรอบหนึ่งแล้วให้เด็กจิ๋วอ่านถ้าอ่านผิดเกินห้าคำมีบทลงโทษค่ะ
อ่า ให้เต้นเพลงใหม่
เพลงอะไรคะ
I like orange juice <laughs> เพิ่งดูมา พี พี เอ พี อ่ะเขาออกเพลงใหม่แล้วนะลูก เป็นเพลง I like orange juice เดี๋ยวไปเปิดให้ดู
อ่าโอเคแม่อ่านให้ฟังเลยค่ะ
เอาไหม โอเค อันนี้จะเป็นกลอนที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ เรารักโรงเรียนเรา เราเร่งเร้าในการเรียน รับรู้ว่าครูเพียรเร่งการเรียนให้กับเรา
รับรู้
จงรีบเร่งศึกษารู้ตำราอย่าโฉดเขลา เรียนรู้อย่าดูเบารีบรับเอาเรารีบเรียน รุ่งโรจน์เรื่องความรู้เร่งรีบดูเรื่องอ่านเขียน เร่งรัดเรื่องเรื่องการเรียนรีบภาคเพียรเรียนเรื่องราว แล้วก็มีหล่อลิงด้วยเอาไหมเจ้าเลิศหลานลุงล้อมลากฉลอมแล้วลังเล ลื่นล้มเลยขาเป๋ลนลานลุกเลนเลอะจริง หลีกเลี่ยงไปล้างเลนเลยไปเล่นเหลือบดูลิง หลอกล่อแล่นโลดวิ่ง เลิกลักจริงเหล่าลิงลม ลุงล้อมกับป้าหลานสอนลูกหลานเป็นคำคม เหลวไหลลุงอบรมอย่าลุกลนซนเหมือนลิง
ใครเป็นคนแต่งอ่ะ
อ่า
แต่งเก่งอย่างเลยเนาะ
ไม่รู้เก่งมากเลยอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวจีพร้อมไหมคะ
เอาไหมคะอ่ะเริ่มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาจริงนะคะ
เรารักโรงเรียนเรา
เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ ให้เอาตั้งท่า
อ่า
เรารักโรงเรียนเราเราเร่งเร้าใน
ดีๆ
การเรียน
อืม
รับ รู้ว่าครูเพียร
เดี๋ยวครูไม่ใช่ครู
ครู
อ่ะผิดอีกแล้ว
อ่าโอเคโอเคอันนี้แค่ซ้อมนะแค่ซ้อม
อ่ะให้ซ้อม
อ่าให้ซ้อมก่อนรอบหนึ่งกันอาจจะจบ
อ่ะให้ซ้อมมาซ้อม
แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาจริงอะต้องอ่านต่อเนื่องนะคะ
เรารัก โรงเรียนเรา
อืมซ้อม
เราเร่งเร้าในการเรียน รับรู้ว่าครูครูเพียรเร่งการเรียนให้กับเรา
อ่าอ่านพร้อมยังคะต่อไปเนี่ยอ่านต่อเนื่องไม่สะดุดนะคะถ้าสะดุดก็นับหนึ่งนะคะ
จะดุด ถ้าเกิดผิดปุ๊บแม่จะเค้าไปเลยว่าเท่าไหร่อ่ะ
อ่า แล้วอ่านต่อเลยนะคะไม่ไม่ต้องอ่านซ้ำอ่านหนึ่ง
อืมแล้วอ่านต่ออืม
สองสาม
เรารักโรงเรียนเรา เราเร่งเร้าในการเรียน รับรู้ว่า ครูเพียร เร่งการเรียนให้กับเรา จงรีบเร่งศึกษารู้ตำราอย่า โชคเขา
โฉดเขลา
โฉดเขลา
อ่านต่อว่า
เรียนรู้อย่าดูเบา รีบรับเอา เรารีบเรียน
อืม
รุ่งเรือง
รุ่งโรจน์
รุ่งโรจน์เรื่องความรู้ เร่งรีบดูเรื่องอ่านเขียน เร่งรัดเรื่องการ เรียน
เรียนไม่ใช่เรียน
เรียน
ริอ่ะ
รีบภาคเพียรเรื่องราว
เรียนเรื่องราว
เรียนเรื่องราว
ห้าพอดีเลยอ่ะเต้นไหม I like orange เนี่ย
อ่าถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
orange อ่ะถือว่าผ่านอ่ะแล้วเจ้าเลิศหลานลุงล้อมจะอ่านไหม
เจ้าเลย
ลองดูสิ
หลาลุงล้อม หลาก
ลากฉลอม
ลากฉลอมแล้วลังเล
อืม
ลื่นลมขาขาเป๋
เลยขาเป๋
เลยขาเป๋ลนลาลุกเลยเละลุ
เลนเลอะจริง
เลยเละจริงดียักไปลัง
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไปล้างเลน
หลีกเลี่ยงไปลังเลเลงไปเล่งงู
เลยไปเล่นมันเล่นมัว
เลยไปเล่นเลือบดูลิง
เหลือบดูลิง
เลือบดู ลิง ร้องหลอกเล่น
หลอกล่อเล่น
หลอกล้อเล่นโดด
แล่นโลด
โลดวิ่งลักจูบจริง
เลิกลากจริง
เด็กรักจริงเหล่าลิงลม
มันยาก ลิงลมไม่ใช่ริงลม
เหล่าลิงลม ลุงล้อมกลับ
ไม่ใช่ เพี้ยนไปละ
ลุงล้อมกลับป้า
ลุงล้อมกับ ไม่ใช่กลับลุงล้อม
ลุงล้อมกับป้าคน
ป้าหลาน
ป้าหลานสอนลูกหลานให้เป็นคำคม
เหลวไหล
เหลวไหลลุกลอมลม
ลุงอบรม
ดุม <laughs> เริ่มอย่าลุกลนเหมือนลิงน้อย
สนเหมือนลิง
จนลิง
อันนี้ก็เจียวง่ายไป ร้องรอเรือเป็นเพลงค่ะ
เรารักโรงเรียนเราอย่างเงี้ยเหรอ จงรีบเร่งศึกษารู้ตำราอย่าทนเข้าไปนะ
คุณแม่ร้องเพี้ยนเนี่ย